ก็วันนี้ผม กับท่านสิระ เจนจาคะนะครับผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งสองท่านเรามีความเห็นว่า ระเบียบขั้นตอนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยครับ ซึ่งยังเป็นอุปสรรคอยู่ในเรื่องภาวะวิกฤต ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าในภาวะ โคโรนาหรือ โควิด 19เนี่ยครับ เป็นอุปสรรคกับนักการเมืองทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองระดับใดก็ตามโดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เรามีความคาดหวังจากพี่น้องประชาชนที่จะต้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยลงพื้นที่ในการเข้าไปช่วยเหลือ และก็ภาวะวิกฤตอันนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่าจะจบสิ้นกันเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ยข้อจำกัดในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมายกกต.เนี่ย คือในกรณีนักการเมืองเนี่ยครับไปช่วยเหลือหรือบริจาคทางสังคมเนี่ย ถ้าเกินจำนวน 300,000 บาทเนี่ย ก็จะต้อง นำยอดเงินอันนี้ไปคำนวณในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับซึ่งวันนี้นะครับ จำนวน 300,000 บาทเนี่ย เราเห็นว่า ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ควรที่จะยกเว้นนะครับในไม่ใช่เป็นภาวะปกติ เมื่อควรยกเว้นเนี่ยครับจะทำให้นักการเมืองเนี่ยครับ ที่มีความตั้งใจช่วยเหลือและพี่น้องประชาชนคาดหวังพวกเราสูงมากเราก็จะได้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ บางครั้งนะครับเราอาจจะมีสปอนเซอร์รวมกลุ่มกันกับ องค์กรเอกชนองค์กรต่างๆนะครับซึ่งจำนวนทรัพย์สินเนี่ยครับก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาได้ ในอนาคตการเลือกตั้งข้างหน้า และก็ไม่ใช่แต่เฉพาะนักการเมืองคนเดียวเท่านั้นนะครับก็มีพรรคการเมืองด้วยที่จะต้องไปเอาไปคำนวณด้วยนะครับอย่างกรณีสสหลายท่านนะครับวันนี้ที่เราช่วยกันนะครับ เพราะมาตรการข้อบังคับในส่วนของกกต.เนี่ยอย่างสมมุติวันนี้เนี่ย ผมบริจาคเงินให้ประชาชนเนี่ย 300,000 กับ 10 บาท ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอา10 บาทไปคำนวณนะครับต้องเอายอดเงิน310,000 บาททั้งหมดเนี่ยไปคำนวณในการเลือกตั้งข้างหน้า แต่ถ้าเราไปทำในนามของพรรคการเมืองด้วยอะไรต่างๆเนี่ยพรรคก็ต้องมีปัญหาเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ย ก็จะสร้างความวุ่นวายจะสร้างปัญหา นักการเมืองก็ไม่สบายใจ คู่แข่งหรือฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยครับที่แพ้การเลือกตั้ง ก็พยายามมัวจับผิดเพื่อที่จะเอาเป็นกฎเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะไป ต่อสู้ทางการเมืองในข้างหน้าเพราะฉะนั้นในภาวะวิกฤตวันนี้นะครับผมคิดว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ขอให้ทบทวนในเรื่องระเบียบนี้เฉพาะครั้งนี้นะครับเฉพาะชั่วคราวในภาวะวิกฤตของโลกและก็ภาวะวิกฤตของประเทศก็จะให้ยกเว้นระเบียบอันนี้ต่อไปซึ่งตัวผมเองในนามของพรรคภูมิใจไทยท่านสิระในนามของพลังประชารัฐนะครับก็ผมคิดว่าเรามีมุมมองและมีเป้าหมายตรงกันนะครับเลยมาวันนี้มายื่นหนังสือที่คณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
คำร้องที่ว่านี้เว้นกี่เดือนอะไรยังไงอะ
ก็เป็นการยกเว้นในเฉพาะภาวะวิกฤตเรื่องโควิดเรื่องเดียว
มีกำหนดเวลาไหมครับ
เอาแค่พรกฉุกเฉิน
ครับ
นะครับถ้ายกเลิกพรกฉุกเฉิน ก็ไปตาม
ก็จบตามเหมือนเดิม
นั้นไปเลยจบตามพรกฉุกเฉินนะครับหรือให้เริ่มต้นตั้งแต่มีพรกฉุกเฉินนะครับซึ่งคำว่าผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็น มีอะไรมากกว่าเป็นสสคือเป็นตัวแทนนะครับแล้วมาจากประชาชนประชาชนมีปัญหาวิกฤตนะครับข้าวไม่มีจะกินนะครับ ยาฆ่าเชื้อก็ไม่มี เขาก็จะต้องพึ่งพาสสนะครับตัวแทนของเขานะครับถ้าเราไม่ทำเนี่ยถือว่า ไม่รู้จัก บทบาทหน้าที่แล้วก็จำกัดสิทธิในการช่วยเหลือ ทาง แล้ววันนี้คำว่าได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางการเมืองเนี่ยเจตนารมณ์เพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบ เราจำกัดสิทธิเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่คนที่เป็นคู่แข่งหรือคนที่หวังจะเล่นการเมืองโดย ทำช่วงนี้ถามว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบนะครับกลายเป็นคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองก็เสียเปรียบนะครับ คือเจตนารมณ์ระเบียบข้อนี้คือไม่ให้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีวิกฤตเนี่ยทุกคนมีกำลังความสามารถมีจิตสำนึกที่จะตอบแทนบุญคุณประชาชนเนี่ยผมว่าเปิดกว้างไปเลยนะครับช่วงพรบฉุกเฉินพอครับ การ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับมาจากการเลือกตั้งนะครับก็คือมาจากประชาชนนะครับและกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนนะครับ ควรจะทำยังไงถามจิตสำนึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่พอมีตำแหน่งทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับกินภาษีแล้วเนี่ยประชาชนไม่มีจะกิน ก็อยากจะ ได้เงินเดือนได้ ค่าตอบแทนมากขึ้น ถามกลับไปว่าท่านยังจะเอาอีกเหรอ นะครับ คนเหล่านี้ คิดยังไงนะครับลอง ให้เลือกตั้งใหม่ดีไหม กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับตอนที่จะมี เรื่องอบต.นะครับเทศบาลขึ้นมาเนี่ย เจตนารมณ์คือเขาปลดกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะครับถึงมีอบต.ซึ่งเป็นบริหารท้องถิ่นนะครับซึ่งณวันนี้พอ เขาจะปลดก็ รวมตัวกันให้อยู่ต่อได้ไงครับ ประชาชนไม่มีจะกิน แต่ตัวเอง มีฐานะ กันทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็อย่ามาเรียกร้องค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น มันถูกต้องไหมครับ ถามกับประชาชน ไม่มีองค์กรไหนนะครับ ท่านเป็นข้าราชการท่านต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้วท่านมีหน้าที่ท่านต้องทำและองค์กรอื่นไม่มีใครเรียกร้องมีแต่ประชาชน เรียกร้องให้ สวัสดิการแพทย์มากขึ้น ให้เงินเดือนแพทย์มากขึ้นผู้เกี่ยวข้องกับ การต่อสู้โควิดซึ่งเขาเสี่ยงสุ่มเสี่ยงในการชีวิตนะครับ นั่นแหละประชาชนเรียกร้อง แต่นี่ท่านน่ะท่านเรียกร้องให้ตัวเอง มีองค์กรเดียวนะครับคือ ชมรม หรือสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่าเขาก็อธิบายว่าเขาทำงานอยู่แถวหน้าถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงไม่ต่างจากอสมหรือว่าบุคลากรทางสาธารณ
และนั้น ตำรวจเรียกร้องไหมทหารเรียกร้องไหม แพทย์เรียกร้องไหม นะครับอสมเรียกร้องไหมไม่มีนะครับ เขาเสี่ยงหรือไม่ ดูตามโรงพยาบาลเขาสัมผัสผู้ป่วย นะครับอยู่ในห้องเชื้อ ติดคนติดเชื้อ คนเราได้เรียกร้องไหมแต่ท่านเพิ่งเข้ามาเนี่ย ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ท่านเรียกร้องเลยเหรอ เรียกร้องค่าตอบแทนมากขึ้นเหรอ ตอนหาเสียงบอกว่าผมอาสา นะรับใช้ประชาชน แต่พอประชาชนมีปัญหา เรียกร้องค่าตอบแทนมากขึ้น คนเหล่านี้ให้ประชาชนสังคมตัดสินว่า ควรจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านต่อไปหรือไม่นะครับหรือ ควรจะเลือกตั้ง4 ปีนะครับ เหมือนกับสสนะครับเหมือนกับ ตำแหน่งอื่นๆนะครับนี่เท่ากับบางท่านนะ ได้เป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน20อายุ25และเกษียณ60ไม่ต้องมีการเลือกตั้งอีกถามว่าเลือกไป และ จะยึดโยงประชาชนยังไง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการเลือกตั้ง4 ปีครั้งเนี่ยเขาต้องทำแข่ง เพื่อให้สร้างคะแนนนิยมกับประชาชนในพื้นที่เพื่อจะได้เลือกตั้งกลับมาใหม่ ลองคำนวณดูครับ25 ถึง 60เนี่ย เขาได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับสิทธิ เหนือกว่าประชาชนธรรมดาเท่าไหร่ นะครับกี่ปีนะครับ ก็เที่ยวนี้ก็ถือว่า มีองค์กรเดียวนะครับที่เรียกร้องค่าตอบแทนมากขึ้น คือกับ สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
คุณสิระย้ำอีกนิดนึงต้องมีความเป็นรูปธรรมในแง่ของการสละเงินเดือนเลยไหมหรือว่าที่ทำอยู่ในปัจจุบันในการดูแลพี่น้องในพื้นที่เนี่ยก็เพียงพออยู่แล้ว
คือตอนนี้ ขอให้ ทุกคนเนี่ยเขา มาจากประชาชนผมมั่นใจว่าสสนะครับก็ดูแลประชาชนนะครับยึดโยงประชาชนอยู่แล้วนะครับใกล้ชิดประชาชนนะครับท่านมีเท่าไหร่ก็ ช่วยไปแล้วนะครับส่วนของ ที่จะมีมากกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับ ก็จะต้องขอความกรุณากกต.นะครับ คณะกรรมการกกต.อีกนะครับช่วงพรบฉุกเฉินนะครับส่วนผมเนี่ย วันที่5มีเพื่อนๆเห็นว่าผมยังมีกฎหมายข้อนี้อยู่ก็เลยสนับสนุนข้าวมาให้ประชาชนในพื้นที่ผมนะครับส่วนตัวผมว่าพร้อมที่ จะดูแลประชาชนไม่งบไม่อั้นอยู่แล้วแต่โดนกฎหมายล็อกไว้นะครับวันนี้ ผมกลับไปถามว่าประชาชนเนี่ยไม่มีข้าวจะกินนะครับไม่มียาฆ่าเชื้อ แต่สสบอกว่าเราใช้ตรงนี้ไม่เกิน 300,000 โดนกฎหมายระเบียบบังคับไว้นะครับส่วนของเรื่องกำนันกลับมานิดนึงนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวานนี้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายท่านนะครับโทรมาว่า ท่านไม่ต้องการเลยท่านอาสามารับใช้ประชาชน ไม่ต้องการค่าตอบแทนมากขึ้นนะครับ แต่มีเขาบอกว่าคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับผมกราบเรียนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีเสียงสะท้อนมาว่าท่านไม่ต้องการท่านโทรมาหาผมหลายคน และท่านบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องนี้ว่าเรียกค่าตอบแทนมากขึ้นมีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเท่านั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ
พี่ครับเรื่องเงิน